วันจันทร์ค่ะ ดวงชะตาของท่านภายในเจ็ดวันนี้ถือว่าปังมากนะคะ ปังเรื่องอะไรเอ่ย ปังเรื่องงานมีเกณฑ์ที่จะวางแผนการลงทุนเพิ่มนะคะ การลงทุนครั้งนี้นะคะ จะมีโอกาสประสบความสำเร็จดังใจหวัง มีโอกาสได้งานเพิ่มงานเสริมหรือหน้าที่การงานของคุณประสบความสำเร็จนะคะ ใครทำงานเกี่ยวกับงานบันเทิงบ้าง นักไลฟ์ต่างๆ มีชื่อเสียงโด่งดัง ดาวค้างฟ้า การงานทำงานอย่างมีความสุขนะคะ จะได้ลงทุนเพิ่มจะได้งานใหม่ สินค้าใหม่ ตำแหน่งใหม่ หรือที่ทำงานใหม่ อ่ะ ดวงการงานประสบผลสำเร็จภายในเจ็ดวันนี้ แถมยังจะมีโชคมีลาภด้วย เด็กให้โชค ผู้หญิงสวยให้โชค ในวันที่หนึ่งนี้ หนึ่งกันยายน คนวันจันทร์มีโชคนะคะ หยิบจับอะไรก็มีโชคมีลาภค่ะ เลขหน้าไพ่หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสอง ขอให้มีโชคปังๆนะคะ อ่ะ การเงินจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูหรือจะได้เงินนะคะ ได้จากโชคลาภ ได้จากหน้าที่การงาน งานสำเร็จนะคะ ความรักถ้าขัดแย้งกันในช่วงต้นสัปดาห์ หรือปลายเดือนสิงหานะคะ ในเจ็ดวันนี้ก็จะกลับมาดีกัน นะคะ ถ้าอยู่ห่างไกลกันจะได้กลับมาเจอกัน ความรักดีค่ะ อาจจะเลือกไม่ถูกหรือเปล่า จันบางท่านอาจจะเลือกไม่ถูก หรือว่ามีความขัดแย้งกับคนรักคู่ครองก็จะกลับมาดีกัน ภายในเจ็ดวันนี้ค่ะ วันที่ดีของคุณคือ วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมจะได้จับเงินก้อน นะคะ ได้เงินได้ทองนะคะ วันที่หนึ่งกันยายนมีโชคมีลาภงานสำเร็จ วันที่สามกันยายวันที่สองกันยายนนะคะ จะมีโอกาสได้เงินนะคะ ได้เงินจากส่วนแบ่งเงินจากหน้าที่การงานเงินจากการอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ อ่ะ วันที่ หก เจ็ด มีโอกาสเดินทางไกลหรือคนทางไกลมาหาตำแหน่งบ้านดีนะคะ สุขภาพของคนในบ้านจะแข็งแรงขึ้น ถ้ามีคนเจ็บป่วยนะคะ หรือว่าถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับตำแหน่งบ้าน การทำสัญญาการซื้อการขายขายบ้าน นะคะ เอ่อ หรือว่าจะได้ติดต่อช่างใดๆนะคะ สำเร็จค่ะ ตำแหน่งบ้านเนาะ โอเคนะคะ ทำบุญเสริมดวงดีกว่า เพราะดวงดีแล้ว เจ็ดวันนี้ถือว่าดวงราบรื่นนะคะ ลูกหลานบริวารที่อยู่ห่างไกลนะคะ อ่า มีความคิดถึงกันนะคะ หรือคิดถึงลูกหลานบริวารที่ห่างอกคุณไปนะคะ หรือตัวคุณเองนะคะ คิดถึงเรื่องการเดินทางไปต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดน มีโอกาสได้ไปภายในเจ็ดวันนี้นะคะ ดวงสดใสมากนะคะ แต่ให้ระมัดระวังในวันที่ เดี๋ยวนะ สะอ่าหนึ่งสองสามสี่ วันที่สี่นะคะ วันที่สี่เนี่ยระมัดระวังเกี่ยวกับคำพูดหรืออารมณ์นะคะ แต่ถือว่าดวงแข็งดวงดีนะคะ ช่วงนี้นะคะ ทุกอย่างโฟกัสได้การเงินควบคุมได้ การงานสำเร็จมีความสุขกับหน้าที่การงาน มีโชคมีลาภอ่ะขอให้เฮงปังๆ
เหรอ
ส่วนสุขภาพระวังเรื่องของหัวเข่านะคะ
เนี่ย
สุขภาพ